เรามาชมการสาธิตการใช้เครื่อง อัดบล็อกช่องลม สามอาร์ ด้วยระบบลมนะคะ เป็น เครื่องอัด ที่ ออกแบบ มาเพื่อใช้งานกับช่องลม สามอาร์ นะคะ โดยเฉพาะ ก็จะมี ฐาน นะ มีฐาน ด้านล่าง เป็น ฐานสไลด์งานเข้าเครื่อง เครื่องประกอบไปด้วย สองชั้นนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าสองชั้นหรือสามชั้น สามชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นมีรางสไลด์ใส่แม่พิมพ์นะคะ เข้าเครื่อง นะคะ จะมีชั้นหนึ่งจะมี stopper นะคะ เป็นรางเหล็ก แล้วก็มี stopper อยู่ด้านหลัง สำหรับใส่ แม่พิมพ์ตัวเมียนะคะ ที่ ต้องประกอบ แบบ ยกแผงใช้กรอบนอกตัวเดิมนะคะ ให้เขี้ยวอยู่ด้านล่าง เราจะใส่ เป็นด้านยาวสไลด์เข้าไปนะคะ ตามช่อง นะคะ ประกอบแม่พิมพ์ ให้พอดี จากนั้นก็ใส่ ลงไป ชนกับ stopper นะคะ จะมีขาประคองสี่ ขา เป็นเสาสี่เสาเพื่อใส่ชั้นที่สอง มียึดกระบอกลมและก็ safety switch สองฝั่ง กดต้องกดพร้อมกันเครื่องถึงจะทำงาน มี ขายึด หัวกดที่เป็นตัวผู้ จะต้องสอดคล้องกับแม่พิมพ์นะคะ จะกดลงกันได้พอดี เดี๋ยวเราให้ชมการเปลี่ยนหัวกดง่ายๆ โดยตัวคนเดียวอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกระบอกลม เราใช้แรงลม ที่หกบาร์ ใช้กับปั๊มลมได้ทุกระบบนะคะ ต่อสายลมเข้า อย่างเดียว มีวาล์วบนล่างสำหรับปล่อยลมออกแล้วก็เปิดให้ลมเข้า นะคะ ชั้นที่สาม จะมี regulator สำหรับ วัดลมเข้า เพื่อดูว่าลมเข้า มาในเครื่อง แรง ที่ หกบาร์นะคะ อันนี้ลมเราอ่อนไปนิดนึงตั้งไว้ที่ห้าบาร์ เพราะว่ากระบอกลมรุ่นใหม่ เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแล้วเนาะเราต่อลมเข้าไปอย่างเดียว รุ่นนี้กระบอกลมค่อนข้างให้กำลัง แรงนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นวาล์วสำหรับ ควบคุมลมเข้าเครื่อง โอเค อันนี้ เครื่อง ไม่ได้มีความซับซ้อนนะคะ ใช้งานง่ายๆ เดี๋ยวเรามาชมการอัด ก้อน อิฐให้ดูกัน ส่วนผสมนะคะ ใช้สูตรเดิม ปูนปอร์ตแลนด์หนึ่งส่วนกับทรายละเอียดสามส่วน พิเศษในส่วนของการอัดอิฐช่องลมด้วยเครื่อง เราจะมีกล่องเติมปูนนะคะเนี่ยค่ะ เสริม ขึ้นด้านบน วางนะคะ ให้ฝั่ง ที่เป็น หัวสปริงนะคะ อยู่ด้านเดียวกันกับที่เป็นหางปลานะคะ สังเกตง่ายๆ ต่อกล่องขึ้นมาเพื่อ ใส่ส่วนผสมในคราวเดียวแล้วอัดออกมาถอดชิ้นงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเนี่ยค่ะ หลังจากที่ประกอบแม่พิมพ์เรียบร้อย ตักส่วนผสมนะคะ เนี่ยเนี่ยรอบแรกเราใส่เป็นผงๆหน่อย นะคะ ถ้าให้ชัวร์กลัวหน้าไม่เนียนเนี่ย แนะนำให้ลูกค้าใส่ นะคะ ไป ครึ่งหนึ่งก่อน นะ เพื่อ ย้ำด้านหน้าให้แน่นๆนะคะ ขอโทษทีเราไป ปิดวาล์วลมผิดไป โอเค นะคะ จากนั้นรอบที่สอง ใส่มา ให้ล้นพิมพ์เลยนะคะ จำนวนการ ใส่ ส่วนผสมเนี่ยลูกค้าสามารถ เรียนรู้ตามความชำนาญนะคะฝึกตามความชำนาญของตัวเองได้เลยว่าใส่ ไปเท่าไหร่ถึงจะได้ความพอดี อันนี้ก็จะแน่นแล้วนะ เพื่อความเรียบร้อย เรา ใส่อีกรอบ โอเค นะฮะ จากนั้นเราก็ถอดกล่องนะคะเติมปูนออก ปาด ส่วนเกินนะคะของอิฐ เอ้ยของปูนทรายนะคะออก เก็บ หน้าให้ลูกค้า นะคะ อีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะ ง่าย กว่าเดิมเยอะเลยค่ะ คือ เราไม่ต้องมาตอกอัด ทีละฝั่งนะคะ แต่มันจะมีรอยหัวกดอยู่นิดหน่อย นี่ค่ะ ดังนั้นเราก็ ปาด ชิ้นงานนะคะ ให้เรียบๆ ตัดส่วนผสมที่เกินออกไป นะคะ ลูกค้าจะใช้เป็นเกียงไม้ แล้วก็เก็บด้วยเกียง นะคะ เพื่อให้งานเราออกมาพรีเมียมสวยงามทุกก้อนเนาะ โอเค อันนี้เราก็จะใช้ กระเบื้องแผ่นเรียบนะคะ ประกบ ถอดชิ้นงาน สามารถทำอยู่บน เนี่ย ถาดสไลด์ได้เลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ ใช้ขา ปลดล็อกนะคะ ถอดชิ้นงานงานอัดเครื่อง ค่อนข้างแน่นลูกค้า ก็คลายหางปลาประมาณหนึ่งรอบเนาะจะได้ถอดแกนกัน ขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ นะคะเนี่ยค่ะเก็บ ขาปลดล็อก นะคะ แล้วก็ได้แม่พิมพ์พร้อมใช้งาน ต่อเนื่องได้เลยนะคะ นี้วางแม่เหล็ก แล้วก็กดสลักหางปลา ยก แกนด้าน กล่องด้านนอกออก ยกแม่เหล็ก ได้งาน สวยสมบูรณ์แบบ นะคะ ตามนี้เลย ยกไปตาก ชิ้นงาน แน่น ทั่วถึง เรา อัดให้ชมอยู่ใน ออฟฟิศเนาะ อันนั้นสถานที่ก็จะไม่ค่อย เรียบร้อยสักเท่าไหร่ เวลา เลิกใช้งานก็ทำความสะอาดง่ายๆนะคะปัด เศษปูนทรายออก อันนี้จะให้ชม การเปลี่ยนหัวกดนะคะ เวลาเราจะ ถอดหัวกด เปลี่ยนหัวกดเพื่อให้งานทำลาย อื่นๆที่ไม่ใช่ลายสี่เหลี่ยมเนาะก็ ประกอบแม่พิมพ์ก่อนนะคะ เพื่อจะ นำหัวกดออกจากเครื่อง เนี่ยประกอบแม่พิมพ์ เปล่าๆตัวที่ตัวนี้เราจะเลิกใช้แล้วนะเราจะไม่ทำลายนี้ละเราจะเปลี่ยนหัวกดเป็นลายอื่นก็ ประกอบแม่พิมพ์ ก่อน จากนั้นก็สไลด์ แม่พิมพ์ลงไป เปิดวาล์วเอ้ยปิดวาล์วแล้วก็เปิดลม นะคะเขาจะ ลงไปอยู่ในช่อง หัวกดตัวผู้จะลงไปอยู่ในช่องของแม่พิมพ์พอดี จากนั้นเราก็จะนะ หมุน คลายล็อกหางปลา นะคะ มีตัวยึดทั้งหมด สี่ สี่ สี่ด้าน อันนี้สามารถทำเองคนเดียวได้เลยนะคะ ทุกอย่างออกแบบมาไว้ ลงตัว ก็ เราก็จะยกแกน นะคะ นี่เปิดปิดลมออกแล้วก็เปิด เปิดลมกระบอกลมดึง ที่ยึดหัวกดออก นะคะเนี่ยก็จะได้ เอาหัวกดลายสี่เหลี่ยม ออกนะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็นหัวกดลายอื่นๆเนาะอย่างถ้าเกิดลูกค้าจะเปลี่ยนไปอัด ลายจีนนะคะนี่ ลายจีน เราก็ เปลี่ยนหัวกด ให้เป็น ลายจีน แบบนี้นะคะ ซึ่ง หัวกดจะต้องสอดคล้องกับแม่พิมพ์นะเห็นไหมคะเนี่ย แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ลายจีนนะคะก็จะใส่กับหัวกด ลายจีนได้พอดี เนาะเนี่ยค่ะเขาจะใส่ เนี่ยค่ะเวลา เวลาหัวกดอัดลงมา ก็จะ ช่วยให้อัดงานออกมาได้ลายตามที่เราต้องการ นะคะแต่วันนี้ ลูกค้าสั่งหัวสี่เหลี่ยมเนาะเดี๋ยวเราจะประกอบหัวสี่เหลี่ยม นะคะ ให้ลูกค้า เหมือนเดิม กลับเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ เนี่ยเดี๋ยวมาชมกัน ยึดหัวกดนะคะง่ายๆ แบบนี้ ก็ ใส่ ลงไปในแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ดัน เข้าไป เปิดลมทิ้งเพื่อให้กระบอกลมปล่อย หัวยึด นะคะนี่ลงไปนะคะ มันจะประกบกันพอดีเราก็จะยึดหัวกดด้วยหางปลา หมุนให้แน่นนะคะ หมุนให้แน่นทั้งสี่ ทั้งสี่ด้าน นะมันจะเป็นแท่นยึด หัวกด ตัวผู้ โอเค ทั้งสี่ด้านนะคะ ให้แน่น พี่ใส่รองเท้านะมันมีขี้ ไอ้รอยไอ้ขี้เชื่อมอ่ะป้าเชื่อมเหล็กอ่ะมีเหล็กร่วง ระวังเท้า โอเคเดี๋ยว เนี่ยค่ะเราจากนั้นเรายึดหัวหัว หัวกดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เปิดลม เข้า โอเคนะคะพอเปิดลมเข้าเรียบร้อย นะ อันนี้ปล่อยลมออกเลยแล้วเราปิดไม่ให้ลมออกแล้วเนาะเปิดลมเข้ากระบอกลมก็จะยก นะคะตัว หัวกดขึ้นทีนี้เราก็อัดงาน ตามขั้นตอน นะคะได้เลย เนี่ยค่ะแรงลมค่อนข้าง แรงมากๆซึ่งเพียงพอต่อการอัดงานให้ ออกมาสวยงาม คม ตามแม่พิมพ์ทุกก้อน สำหรับคลิปนี้ก็ นะคะพามาชมกัน เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ